สวัสดีครับจ่าต่ายสายลุยครับ วันนี้จะมาพามาชมไม้เก็บนะครับ ไม้ที่ว่าเป็นใบจริงนะครับ แต่ละทรงนะครับ ยกรากรากคุมกะลานะครับ มาดูกันนะครับ มาดูกัน มาดูความสมบูรณ์ของราก และใบนะครับ ที่ผมได้ใช้วิตามินระเบิดรากนี่แหละครับ นะครับนี่นะครับ วิตามินระเบิดรากของผมเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันแต่ละต้นนะครับ ว่ารากจะออกมางดงามแค่ไหนใบจะดีไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันครับ นี่ต้นแรกเลยเริ่มต้นแรกก่อนเลย ต้นนี้คือ เป็นไม้ขุดนะครับ อายุเยอะละ รากที่ออกมาใหม่คือเส้นนี้สามเส้นหน้าสามเส้นหน้านี้นะครับ สามเส้นหน้าเนี่ยสามเส้นหน้าเนี่ยออกมาใหม่คือแทงออกมาจากนี่เลย พอใช้ผ้าห่อไว้นะครับ ผ้าที่ว่า ชุบวิตามินระเบิดรากผสมน้ำห่อไว้นะครับ ส่วนต้นนี้ครับ ต้นนี้เป็นมะพร้าวแกงนะครับ ร่วงมาจากต้นนะครับ ผมก็หยิบมาแล้วก็มาปอกครึ่งหนึ่งเพาะไว้นะครับ ออกมาใบจริงมานะครับ สวยครับ ใบสวยดี ผมชอบ ต้นนี้ เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ แบ่งมางอกโผล่มาประมาณขนาดนี้นะครับ แล้วก็แบ่งมาเพาะไว้เองนะครับ ต้นนี้1 ปีนะครับ1 ปี มาดูครับ นี่ครับรากออกมา อลังการงานสร้างจริง เส้นใหญ่มากเลยครับ ดูครับออกมาใหม่นะครับตอนแรกไม่มีนะครับ 4-5 เส้นนี้ยังไม่มีนะครับ1 2 3 4 5 5 เส้นนี้ยังไม่มีนะครับ แล้วก็เส้นกลางข้างในอีก ดูครับใบสวยนะครับ โหลดมาครับโหลดมา มะพร้าวน้ำหอมนี่แตกใบจริงนานมากนะครับ ใบสวยครับ โอ้ยตั๊กแตนกินใบ นี่ครับเจ้าปะการังทองคำนะครับ ดูรากครับออกมาใหม่เพิ่มออกอีกดู อลังการมากครับ อลังการงานสร้างนะครับอลังการงานสร้างจริง ดูครับนี่เลยวิตามินระเบิดรากเลยช่วยได้ ดูครับดู โอ้โห งดงาม นะครับใบครับสวยครับ นี่ครับ ต้นนี้นะครับจะเป็นทรงรากคุมกะลานะครับใบนี้ยังไม่ได้ดัดเลยเดี๋ยวต้องดัดใบนี้ละ ใบนี้พุ่งตรงไปนี่ครับ เดี๋ยวผมก็จะออกละเพราะผมจะสร้างลำต้นละเพราะว่ารากออกมาเส้นใหญ่เยอะมาก ไม่เพียงพอต่อรากที่จะออกมาตรงลำโคนนะครับข้างหลังก็ออกมานะครับเส้นหลังนี้ นะครับดู ต้องเอาออกละเดี๋ยวเล่นใบนี้ใหม่นะครับ โอ้ยนี่ก็เหมือนกันออกมา งดงามมาก ออกมาหมดเลยเยอะ นะครับ ยิ่งต้นนี้เนี่ยไม่มีที่จะให้รากอยู่ละเต็มหมด ขุดออกมาใหม่หมดดู เยอะมาก นะครับส่วนต้นนี้กะลาได้หลุดไปตั้งนานละ ตั้งแต่ยังไม่แตกใบจริงเลยกะลาหลุดไปอะแต่เขาสามารถรอดได้ปกตินี้ มะพร้าวเนี่ย จะใช้ อาหารจากในจาวนะครับในลูกกะลานี่แหละ แต่คราวนี้กะลาได้หลุดไป ต้นก็เลยต้องใช้รากเนี่ยหาอาหาร เพื่อมาเลี้ยงใบ เลี้ยงอายุเขานะครับแล้วผมก็เลยใช้ผ้าห่อไว้ดูครับ ออกมาอีกแล้วเห็นไหม ออกมานะครับเส้นนี้ออกมาทางนั้นแหละ1 2 3 4กำลังจะปลีออกมาอีกนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ การใช้นะครับการใช้ก็คือใช้วิตามินเนี่ย3ช้อนโต๊ะต่อน้ำ5ลิตรนะครับ นี่ครับ3ช้อนโต๊ะ3ช้อนโต๊ะต่อน้ำ5ลิตรนะครับผสมกันให้เข้ากันนะครับแล้วก็เอาผ้าเนี่ย ไปชุบ หมายถึงว่าผสมวิตามินกับน้ำก่อนแล้วผ้าไปชุบแล้วก็มาห่อตามโคนเนี่ย แล้วก็ใช้รดน้ำทั่วไปรดน้ำที่ข้างล่างทั่วไป รดน้ำนี่2วัน อาทิตย์หนึ่ง2ครั้งนะครับรดน้ำอย่างเงี้ยแต่ผ้าที่ว่าเราใช้ชุบเนี่ยผ้าที่เราชุบวิตามินระเบิดรากผสมน้ำไปแล้วเนี่ยเราห่อไว้เนี่ยใช้ฟอกกี้ฉีดทุกวันนะครับเช้าเย็นนะครับ ก็จะอลังการอย่างนี้แหละครับดูครับรากที่ออกมาสวยงามแค่ไหนดูเอานะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจก็ ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับชื่อ Facebook นะครับ ด้านล่างนี้เลยนะครับชื่อ Facebook ด้านล่างนี้เลย Facebook จ่าต่ายสายลุยนะครับหรือโทรมาเบอร์โทรโดยตรงเลยก็ได้ครับ เบอร์โทรนะครับ 086-961-7851 นะครับ 086-961-7851 จ่าต่ายสายลุยนะครับฝากกดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับผม ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ